คุณคะ ฉันขอยืมเสื้อคุณมาคลุมหน่อยได้ไหมคะ คุณหันมาได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณชอบโชว์เมื่อกี้ไหมคะ ถ้าคุณชอบเนี่ย ก็จ่ายเงินมา
จ่ายอะไรครับ โชว์อะไร เมื่อกี้ผมก็แค่ช่วยผู้หญิงคนนี้นะครับ
นี่ ฉันไม่อยากเสียเวลากับคุณนะ ฉันบอกให้คุณจ่ายเงินมาไง จ่ายมาสิ
โอเคครับโอเค
ถ้าคุณสนุกเนี่ยก็จ่ายมา รีบจ่ายมาได้ละ
เอ้ย คุณ ผมว่าคุณใจเย็นก่อนนะครับ คือเมื่อกี้เนี่ยผมก็แค่ช่วยผู้หญิงคนนี้ คุณวางมีดลงก่อนดีกว่านะครับ เรื่องนี้เราคุยกันได้นะครับ
พี่นุ้ย
หยุด
คุณตำรวจคะ หนูขอโทษ หนูไม่ได้ตั้งใจ หนูไม่อยากติดคุกนะคะ
ผมยังไม่ได้บอกเลย ว่าจะเอาคุณเข้าคุก พาผมไปหาพ่อกับแม่คุณหน่อย
เตย เอาเตย มากับใครแล้วลูก
อ๋อ ผมเจอลูกสาวคุณไม่ใส่เสื้อผ้าอยู่ในทุ่งหญ้านะครับ
อ๋อ อะไรนะครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอลูก ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่พาลูกผมกลับบ้าน โอเคลูกไปเข้าบ้านกัน
เอ้ยคุณ ผมขอเข้าไปดื่มกาแฟที่บ้านคุณหน่อยได้ไหมครับ
ต้องขอโทษด้วยครับ กาแฟบ้านผมหมด
น้ำเปล่าก็ได้ครับ พอดีว่า ผมคอแห้งจริงนะครับ
ได้ เข้ามาสิ
คุณทำงานอะไรเหรอครับ
ธุรกิจนะครับ
ธุรกิจอะไรครับ
ก็ธุรกิจทั่วไปนั่นแหละครับ
พ่อคะ
อ้าว มาแล้วเหรอลูก คนนี้คือผู้ชายใจดี ที่ช่วยน้องไว้นะ
สวัสดีครับ ผมชื่อ
ลูกทำอะไรลงไปเนี่ย
พ่อ ไอ้นี่เนี่ยมันเป็นตำรวจ พ่อดูนี่สิ
คุณ ปล่อยผมเถอะนะ ปล่อยผมไปเถอะ
ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ถ้าฉันปล่อยคุณไป พ่อฉันเขาต้องโกรธมากแน่ๆ
คุณ ผมอยากช่วยคุณนะ แต่คุณต้องปล่อยผมออกไปจากที่นี่ก่อน
ไม่มีใครช่วยฉันได้ทั้งนั้น
คุณ แต่พวกมันน่ะกำลังหลอกใช้คุณอยู่นะ
พวกมันที่คุณพูดถึง เขาคือครอบครัวฉัน คุณหุบปากซะ
คุณ
ตอนนี้เราจะเอายังไงต่ออะ เราอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้แล้วนะ
ตอนนี้เนี่ยแกก็อยู่เงียบๆไปก่อนอย่าเพิ่งออกไปเพ่นพ่านข้างนอกแล้วกัน รอพ่อบอกก่อนว่าเราจะเอายังไง
แต่ตอนนี้เราจับตำรวจขังไว้ในบ้านเรานะ
ทางออกที่ดีที่สุดของเรื่องนี้เนี่ย ก็คือตำรวจนะซะ
พี่ก็รู้ว่าทำแบบนั้นมันผิดอะ พี่ทำแบบนั้นไม่ได้เขาไม่ได้ทำอะไรให้เราเลยนะ
นี่ หน้าที่ของแกเนี่ยก็คือแก้ผ้าต่อหน้าคนอื่น ส่วนหน้าที่ของฉันก็คือเอาเงินพวกมันมาเลี้ยงครอบครัวเรา แกไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี เรื่องอื่นเนี่ยแกไม่ควรยุ่ง ฉันว่าแกออกไปเตรียมโต๊ะกับข้าวให้พ่อก่อนไปเดี๋ยวพ่อก็กลับมาละ หาไอ้นี่อยู่เหรอ
คุณหนีออกไปจากที่นี่เถอะนะรีบๆไปเถอะ
คุณไปกับผมนะ ผมจะช่วยคุณเอง พวกเขาเป็นอาชญากร แต่คุณไม่ใช่ คุณไปใช้ชีวิตใหม่ หนีไปจากที่นี่ซะ ไปกับผมนะ
ไม่ ฉันแค่อยากมีชีวิตปกติเหมือนคนอื่นเขา แล้วพวกเขาก็คือครอบครัวฉัน ฉันไม่มีวันทิ้งเขา
พ่อมาแล้ว พ่อซื้อของโปรดของลูกมาด้วยนะ
คุณ พ่อคุณไม่มีวันปล่อยให้คุณไปใช้ชีวิตปกติหรอก เขาไม่มีวันเปลี่ยนตัวเองได้หรอก
คุณไม่มีสิทธิ์มาพูดกับฉันแบบนี้ คุณไม่รู้จักพ่อฉันด้วยซ้ำ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
พี่นุ้ยเขากำลังจะยิงตำรวจ พี่นุ้ยเขาทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง พ่อคะ เรามาทำสิ่งที่ถูกต้องเถอะนะคะ แล้วเราก็ไปใช้ชีวิตใหม่ที่มันถูกต้องเถอะนะคะพ่อ
ใช่ นุ้ยเขาทำไม่ถูก แต่ว่าตอนนี้ ลูกส่งปืนให้พ่อนะ นะลูก
อย่านะ คุณเชื่อผม
พ่อ จะไม่ยิงเขาใช่ไหมคะ
ไม่หรอกลูก เราไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันนะ ส่งปืนให้พ่อนะลูก เชื่อพ่อสิ พ่อรักลูกมากนะ อะไรวะ
หนูคิดว่าพ่อจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แต่หนูรู้ละว่าหนูคิดผิด ปืนที่พ่อถือ ถอดแม็กออกแล้ว
ปล่อยนะเว้ยปล่อยดิ
เฮ้ย
ปล่อยไง
ปล่อยนะเว้ย ปล่อยกู
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยฉัน ฉันจะไม่โดนจับใช่ไหมคะ
คุณถูกพ่อคุณแล้วก็พี่สาวคุณบังคับให้คุณทำ คุณแค่ไปให้ปากคำที่โรงพัก คุณไม่ถูกจับหรอกครับ ตอนเนี้ย คุณมีโอกาสแล้วนะ อย่าทำอีกนะครับ